หนูไม่รู้ว่ากระเทยมีกี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยแต่ว่า 99.9% ก็คือด่าหนูไปแล้ว คือจะด่าอะไรกันทุกวันพี่กระเทย คืออย่าเมายาคุมสิ หนูมีส่วนเว้าก็คือมีเอวค่ะแม่ เอวก็คือเอวมันจะมาเท่ากับไหล่ได้ยังไงคะพี่ หนูก็ว่าหนูทำถึงทุกแคมเปญนะ ถ้าหนูไม่มงหนูก็จะงงอยู่
เป็นอีกหนึ่งสาวที่มีกระแสในโซเชียลให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆ สำหรับนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวคนเก่งของนักแสดงสาวตัวแม่อย่างสาวแพทณปภา นาฟถือเป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุด strong ผู้ผ่านมาแล้วทุกดราม่าไม่ว่าจะถูกวิจารณ์แบบไหนเธอก็มักจะมีคำตอบที่แซ่บซีดมาตอบกลับชาวเน็ตอยู่เสมอ ซึ่งคอมเมนต์ที่เธอมักจะเจอบ่อยๆ ก็หนีไม่พ้นเรื่องการบูลลี่รูปร่างหน้าตาของเธอนั่นเองค่ะ จนเธอตัดสินใจทำแบรนด์อาหารเสริมลดน้ำหนัก และสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จภายในเวลาเพียง 3 เดือนเท่านั้น ถึงแม้รูปร่างของนาฟจะกลับมาเล็กลง แต่ก็ยังคงถูกวิจารณ์ไม่พัก และยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เมื่อเธอตัดสินใจลงประกวดเวทีมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ซึ่งคลิปที่ทำให้เธอโดนวิจารณ์อย่างหนักก็คือคลิปฝึกเดินกับนางแบบตัวแม่อย่างลูกหมีรัศมี หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์หุ่นเธอว่าไม่มีเอวบ้าง ตัวตันบ้าง ไม่เหมาะสมกับเวทีประกวดนางงามบ้าง แต่สุดท้ายนับก็ได้ผ่านคัดเลือกในรอบออดิชั่น ซึ่งมีผู้เข้าประกวดมากถึง 52 คน ได้ไปเป็นสาวงาม 25 คนสุดท้ายได้ในที่สุด โดยงานนี้เธอก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดราม่าด้วยเช่นกัน
ไม่นะคะ หนูมีส่วนเว้าก็คือมีเอวค่ะแม่ คือถ้าไม่มีเอวคือมันต้องเป็นแท่งอย่างนี้เข้าใจปะ เอวก็คือเอวมันจะมาเท่ากับไหล่ได้ยังไงคะพี่ จริงๆหนูว่าแค่หน้าอกใหญ่ค่ะแม่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่ 5 หนูจะขึ้นเขียงแล้วนะคะ เพราะว่าพรีเซนเตอร์เข้าค่ะแม่โทษที หนูไม่รู้ว่ากระเทยมีกี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยแต่ว่า 99.9% ก็คือด่าหนูไปแล้ว เกือบจะเต็มร้อยโอ๊ยหนูไม่ค่อยมองหรอกหนูก็เลื่อนๆผ่าน พี่กระเทยสนุกหนูก็สนุก หนูก็ม่วนๆใจจอยหนูว่าพี่กระเทยเขาก็ด่าหนูเล่นๆจริงๆพี่กระเทยรักหนู เชื่อเหอะหนูว่าลูกรักกระเทยเพราะว่ากระเทยเลี้ยงหนูมาคำพูดคำจาหนูกระเทย 100% พี่กระเทยขาด่าได้ค่ะ แต่ว่าอวยหนูบ้างก็ได้หนูก็เป็นคนมีจิตใจคุณพี่หนูก็เซนซิทีฟอย่าด่าหนูเยอะหนูสำนึกผิดไม่ทันพี่ก็รับได้ว่าอวยบ้างก็ดีเนาะคือจะด่าอะไรกันทุกวันพี่กระเทยคืออย่าเมาอย่าคุมสิแต่ถ้าใครอวยหนูเดี๋ยวหนูส่งของไปสมนาคุณจ้ะถ้าหนูมีเงินหนูแบ่งพวกพี่แน่นอนแต่พวกพี่ต้องช่วยหนูแชร์ก่อนหนูมีความสามารถหนูหาเงินได้หนูมีเงินส่งตัวเองประกวดหนูสวยเรารวยมากหนูมีเงินสปอนให้เวทีทีเนี้ย PD เวทีก็ต้องคิดแล้วว่าอุ๊ยอีนี่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนทำไมมีอีนี่มาได้1 ในล้านเท่านั้น หนูว่าสระบุรีโชคดีแต่ถ้าหนูไม่มงปีนี้คือเป็นความโชคดีของจังหวัดอื่นจ้า เพราะว่าหนูลงไปเยอะคือก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ไหนจะโอนให้พี่ๆกระเทยที่ช่วยหนูแชร์อีกเนาะหนูก็ว่าหนูทำถึงทุกแคมเปญนะถ้าหนูไม่มงหนูก็จะงงอยู่ถ้าได้มงก็ต้องก็ดีอะแม่ก็สปอนส่งตัวเองขนาดนี้ไปเรียนดงเรียนเดินขนาดนั้นน่าโอ้โห ก็ต้องมีมงให้หนูไหม ก็ต้องให้หนูจับมือไหม
<laughs> นอกจากนี้สาวนาฟก็ยังออกมาฟาดผ่าน Facebook ส่วนตัวอีกว่าที่เธอมั่นใจแบบนี้ เพราะว่าเธอรู้สึกว่าตัวเองสวยกว่าแต่ก่อนผอมกว่าแต่ก่อนเยอะมาก และไม่เอาตัวเองไปเทียบกับใคร เพราะคิดว่าทุกคนมีดีในแบบของตัวเอง สวยในแบบของตัวเอง real size beauty ผอมในแบบของตัวเอง ก่อนจะยืนยันว่าตัวจริงเธอเป็นคนตัวเล็ก มีเอวมีนมมีโพก แขนขาเล็ก และปิดท้ายด้วยประโยคแซ่บๆถึงคนที่ดราม่าว่าอย่าเพิ่งตาย นี่แค่เริ่มจ้ะนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ Energy เวทีมิสแกรนด์ที่ถูกต้อง สาวๆ เราก็ต้องมั่นใจในตัวเองแบบนี้แหละจริงไหมล่ะคะ คนเราไม่มีใครเกิดมา perfect แต่ละคนมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกัน ความสวยของแต่ละคนก็มองไม่เท่ากัน ดังนั้นหยุดตัดสินและบูลลี่รูปร่างหน้าตาของคนอื่นดีกว่านะคะ เป็นกำลังใจให้กันดีกว่าเนาะ